เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
และในวันนี้ค่ะ นายนรินท์พงศ์ จินาภักดิ์นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย พร้อมกับกลุ่มญาติของผู้ต้องขังคดีเผาศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม 9 คน เดินทางไปยังเรือนจำชั่วคราวหลักสี่เพื่อรับตัวผู้ต้องขัง 9 ราย ที่ได้รับการประกันตัวระหว่างอุทธรณ์สู้คดีเผาศาลากลาง ตามที่กระทรวงยุติธรรมใช้หลักทรัพย์ประกันรายละ 1 ล้านบาท โดยศาลกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศ และให้มารายงานตัวต่อกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเป็นระยะ ทั้งนี้ภายหลังได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำ นายนรินท์พงศ์ก็ได้นำตัวจำเลยคดีเผาศาลากลางทั้งสองแห่งมามอบดอกไม้ แสดงความขอบคุณต่อพลตำรวจเอกประชาพรหมนอก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม จากนั้นพลตำรวจเอกประชาได้มอบเงินส่วนตัวเป็นค่าเดินทางให้จำเลยที่ได้รับการปล่อยตัวรายละ 3,000 บาท พร้อมระบุว่าเป็นเงินส่วนตัวมอบให้ไม่เกิน 3,000 บาทตามที่กฎหมายกำหนด พร้อมยืนยันว่าจะดูแลชีวิตความเป็นอยู่และจัดหางานให้ทำ
การประสานงานจากคณะกรรมการปคปนะครับให้มาดำเนินการเรื่องการยื่นประกันตัวผู้ต้องขังเกี่ยวกับการเมืองทั้งหมด 46 ท่านนะครับและก่อนหน้านี้ก็จะมีการได้รับการประกันตัวของผู้ต้องขังจังหวัดมุกดาหารไปแล้ว 13 คนนะครับซึ่ง 13 คนของมุกดาหารนะครับโดนข้อหานะครับวางเพลิงเผาทรัพย์มีโทษจำคุก 22 ปี 8 เดือนนะครับจำนวน 12 ท่านนี้เราได้ยื่นต่อศาลมุกดาหารและศาลจังหวัดมุกดาหารได้ให้ความอนุเคราะห์ให้การประกันตัวทั้งหมดนะครับจำนวน 13 ท่านฉะนั้นรวมวันนี้แล้วทั้งสารคามและมุกดาหารผู้ต้องขังวันนี้ทั้งหมดนะผมขออนุญาตเรียกเป็นพี่น้องดีกว่าเพราะเขาหลุดออกมาแล้วครับจำนวนทั้งหมดเอา 13 บวก 9 ก็ไป 22 ท่านถูกไหมครับ 22 ท่านวันนี้มาแล้วนะครับก็มา แสดงความขอบคุณต่อท่านรัฐมนตรีพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆก็อาจจะมีการกำหนดเงื่อนไขในการที่จะต้องไปรายงานตัวต่อศาลเนื่องจากว่าบุคคลดังกล่าวนะครับใช้งบประมาณของรัฐบาลทั้งสิ้นในการประกันตัวทั้งหมดโดยได้รับความอนุเคราะห์จากรัฐบาลนะครับผ่านกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพแต่ทางสมาคมทนายความได้ประสานงานแล้วก็ได้ยื่นคำร้องขอประกันตัวโดยอ้างว่าหลังจากที่พวกเขาออกมาแม้แต่ใช้เงินของรัฐบาลก็ดีนะครับเราจะมีมาตรการในการควบคุมตัวหรือในการที่เขาให้รายงานตัวต่อเราในกรณีกรมคุ้มครองสิทธินะครับจะรายงานตัวต่อพวกกรมเนี่ยต่อเดือนครั้งแต่ทางสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยนะครับได้ทำเป็นเอกสารให้รายงานตัวทุกๆเดือนนะครับโดยจะให้พวกเขาเนี่ยไปรายงานตัวที่ศาลจังหวัดนะครับและทำเอกสารทั้งหมดแบบนี้นะครับควบคู่ไปกับกรมคุ้มครองสิทธิ์ถามว่าทำไมครับ เพราะว่าเราจำเป็นมีผู้ต้องขังอีกประมาณ 20 กว่าคนเศษๆนะครับยังรอการได้รับการประกันตัวอยู่เราเลยกราบเรียนขออนุเคราะห์ในเรื่องเอกสารดังกล่าวเพื่อนำเสนอต่อศาลว่าบุคคลดังกล่าวเป็นผู้สุจริตนะครับและพร้อมที่จะรายงานตัวและจะไม่หนีโดยไม่ใช้เงินของรัฐบาลเงินของรัฐบาลทุกบาททุกสตางค์จะได้กลับคืนเพราะพวกเขายืนหยัดที่จะต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของฝ่ายคนเสื้อแดงกับรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะคะที่ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปแล้วค่ะท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการเลือกปฏิบัติของรัฐบาลด้วยการตอบแทนมวลชนที่ต่อสู้เพื่อเป็นก้าวบันไดให้กับพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเป็นรัฐบาลหรือไม่ และอีกปรากฏการณ์นะคะในฝ่ายของคนเสื้อแดงเองค่ะในวันนี้ก็กลายเป็นที่แปลกใจของใครหลายๆคนนะคะเมื่อนายก่อแก้วพิกุลทองสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยและก็เป็นแกนนำนปช.เขานั้นได้ออกมาแถลงที่สภาในวันนี้โดยยืนยันในความจงรักภักดีของตนเองด้วยการนำเอาภาพหลักฐานเป็นพระบรมฉายาลักษณ์มาแสดงด้วยค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะก็คือนายก่อแก้วพิกุลทองสสพรรคเพื่อไทยและแกนนำคนเสื้อแดงค่ะที่มีการนำเอาภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมาแสดงต่อสื่อมวลชนประจำรัฐสภาเพื่อยืนยันว่าตนเองและพรรคพวกมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยนายก่อแก้วระบุนะคะว่าการอ้างถึงความไม่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเหตุผลที่ไร้สาระเนื่องจากพันตำรวจโททักษิณชินวัตรและพันเอกอภิวันวิริยะชัยเป็นนักเรียนนายร้อยจึงถูกปลูกฝังให้สละชีพเพื่อชาติและราชบัลลังก์ ในขณะที่ผ่านมาตนเองก็ได้จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดอีกทั้งการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2549 สมัยรัฐบาลพันตำรวจโททักษิณยังถือเป็นงานยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ คุณผู้ชมคะถ้าหากเป็นคนไทยทั่วไปนะคะสำหรับการแสดงความจงรักภักดีแบบนี้ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรค่ะแต่กับนายก่อแก้วพิกุลทองคนนี้และก็แกนนำคนเสื้อแดงบางส่วนค่ะถ้าหากจะเอ่ยถึงคำว่าความจงรักภักดีก็จะต้องตอบคำถามให้ได้นะคะว่าพฤติกรรมที่แล้วมาเหล่านี้ว่าหมายความว่าอย่างไร โดยนายก่อแก้วนะคะก็เคยพูดบนเวทีคนเสื้อแดงกับกรณีการปลดรูปที่เคารพออกจากบ้านค่ะ
และน่าเสียดายพี่น้อง ผู้หลักผู้ใหญ่บางท่าน คนไทยให้ความเคารพนับถือมานาน มีรูปติดฝาบ้านเต็มไปหมด วันนี้นะครับ คนไทยจำนวนมากปลดรูปทิ้ง
หรือแม้กระทั่งกับพันเอกอภิวันวิริยะชัยนะคะที่นายก่อแก้วพูดว่าเป็นนักเรียนในร้อย รวมไปถึงนายสุนัยจุลพงศธรสสพรรคเพื่อไทยและแกนนำนปช.ที่ก็ได้มีการส่งต่อรหัสลับคำว่าตาสว่างกับมวลชนคนเสื้อแดงค่ะ
ป้ายอีกอันหนึ่งบรรยายถึงความชอกช้ำความเจ็บแค้นของคนเสื้อแดง ถูกฆ่าครับ ฆ่าตายอย่างไร้ความปราณี 91 ศพ แต่ถึงแม้จะตายเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ไม่ใช่ว่าเสื้อแดงแพ้ครับ เพราะว่ามันทำให้เสื้อแดงตาสว่างครับ ก็เป็นอีกวาทกรรมหนึ่งครับ ที่บอกกับชาวโลกได้รู้เลยว่าเมื่อก่อนคิดว่าเป็นอีกคนหนึ่งคราวนี้เสื้อแดงตาสว่างหมดแล้วครับ
ฟังสามอย่างเนี่ยสามฟังนั่นเรียบร้อยเลยครับ สามฟังเรียบร้อยเลย รู้หมด ใครอยากตาสว่างจะขยายตาสว่างให้สามฟังหนึ่งฟังชูพงษ์ สอง ฟังวิกิตลิก เป็นสำนักข่าวที่สำคัญมากท่านครับ วิกิตลิกวันนี้บอกหมดแล้วครับ บอกหมดแล้ว ว่าใครทำอะไรฮะ
และนอกจากวาทกรรมตาสว่างจากแกนนำแล้วนะคะวาทกรรมตาสว่างที่มีการแพร่กระจายในหมู่ของคนเสื้อแดงอย่างหนักด้วยค่ะ และก็เป็นที่รับรู้กันดีว่าหมายถึงอะไรนะคะตามที่นายสุนัยจุลพงศธรได้บอกว่าถ้าหากอยากรู้ความหมายก็ให้ไปฟังนายชูพงษ์ถี่ถ้วนแกนนำขบวนการล้มเจ้าจัดรายการวิทยุแบบนี้ค่ะ
ให้พี่น้องคนเสื้อแดงโดยเฉพาะผู้ที่ชอบฟังนปช USA ฟังคนรู้ใจฟังอะไรนะเสรีเอ้ยผม พูดถึงเว็บไซต์ไม่ได้ทั้งหมดนะฮะที่ฟังรายการประเภทที่ต้องการเปลี่ยนระบอบเนี่ยนะครับผมขอประกาศให้ พวกเราในขบวนต้องการเปลี่ยนระบอบสร้างประชาธิปไตยวันนี้ให้รับรู้ไว้ด้วยว่าผมนายชูพงษ์เปลี่ยนระบอบเนี่ยนะจะโค่นล้มนะจะโค่นล้มระบอบราชาธิปไตยครับถ้า ยังรักษาระบอบราชาธิปไตยไว้ผมจะทำการต่อสู้กับระบอบนี้กับครับไม่อ้อมค้อมครับต่อสู้และจะต้องเอาชนะให้ได้ครับ เราจะเปลี่ยนระบอบทันทีบอกว่าไม่สู้ เนี่ยมันจะเป็นไงไม่ใช่ฉีกรัฐธรรมนูญนะเอาออกไปทั้งหมดเอาระบบออกไปครับ
หรือแม้กระทั่งกับวาทกรรมสุดหยาบคายนะคะที่ได้พูดถึงผู้ที่สั่งฆ่าและสั่งยิงของพันเอกอภิวันวิริยชัยบุคคลที่นายก่อแก้วได้อ้างว่าเป็นนักเรียนนายร้อยที่มีความจงรักภักดี
วาทกรรมสุดท้ายครับ พูดแล้วน่ากลัวขออภัยอาจจะมีคำหยาบไปนิดหนึ่ง คนเสื้อแดงเขาบรรยายว่าเขาบอกว่าเขารู้ว่าใครสั่งฆ่า และใครก็สั่งยิงอะครับ ไม่รู้เขาเขียนว่าอะไรนะครับ ผมต้องขออภัยผมพูดแล้วกระดากปากครับเขาเขียนว่า สั่งฆ่า สั่งยิงล่ะครับ เทพไทยมันก็บอกว่าไม่สุภาพ พี่น้องครับใครเป็นเจ้าของไอเดียเปลี่ยนเถอะครับ ใช้คำที่สุภาพหน่อย ใช้ว่า สั่งฆ่า สั่งยิงล่ะครับ มันน่าจะเหมาะสมกว่านะครับ อย่าไปใช้คำหยาบครับ แล้วพอบอกสั่งฆ่า สั่งยิงนี่คำสุภาพชัดๆเลยพี่น้องรู้ไหมครับว่าใครครับ
ซึ่งต่อมาก็ได้รับคำตอบจากนายใจอึ้งภากรนะคะว่าหมายถึงใครซึ่งก็เป็นคำตอบที่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมได้ฟังแล้วก็ ถึงกับ ความก็จะได้เห็นนะคะถึงความเชื่อมโยงระหว่างสสพรรคเพื่อไทยกลุ่มนี้กับขบวนการล้มเจ้าว่ามีความจงรักภักดีอย่างที่นายก่อแก้วรับประกันเอาไว้หรือไม่
เดี๋ยวนี้นะขบวนการเสื้อแดงเนี่ยทั้งในไทยและต่างประเทศ ผมเชื่อเลยว่า 70-80% ของคนเสื้อแดงซึ่งนับเป็นล้านๆคนเนี่ยตอนนี้เกลียด เพราะว่ามีการฆ่าประชาชน มีการฆ่าประชาชนแล้ว ไม่ออกมาพูดอะไรทั้งสิ้น นะนี่เป็นสิ่งที่ทำให้คนเปลี่ยนจุดยืนเลยนะครับ จะถูกหรือผิด ก็เถียงกันได้แต่นี่คือความจริงเวลาเขาบอกเขาตะโกนที่ราชประสงค์ว่าสั่งฆ่าสั่งยิง ทุกคนรู้ว่าหมายถึงใคร ผมเองเนี่ยเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นเสื้อแดงตอนนี้ที่ไม่เอาเชื่อว่านะนาย เป็นคนที่สั่งการหมด
ล่าสุดกับคำพูดที่ไม่ต้องถอดรหัสของพันเอกอภิวันนะคะว่าไม่ต้องก้มกราบใครอีกต่อไป
ที่ไม่ได้ร่วมเวทีนปช.มาเลย หลังจากการเลือกตั้งเกือบ1 ปีครับ ต้องขออภัยจริงๆครับ แต่ก็จะบอกความในว่าที่ไม่ขึ้นเพราะว่าต้องการเป็นแดงเข่าดีครับไม่ต้องหมอบกราบอำมาตย์คนใดครับ เขายังดีอยู่ แต่พี่น้องครับ ทำไมครั้งนี้ถึงต้องมาขึ้นเวทีนปช.เสื้อแดงและพรรคเพื่อไทยครับ เพราะ3 อาทิตย์ที่ผ่านมา เราได้เห็นนะครับว่าอำมาตย์ไม่ได้ปราณีคนเสื้อแดงเลย อำมาตย์ไม่ได้ปราณีพรรคเพื่อไทยเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ตัดสินใจได้กูไม่ต้องกราบใครทั้งสิ้น ครับต้องขออภัยครับ องค์ออกแล้วครับท่านวิชาญมากระซิบครับ
ด้วยความชัดเจนจากประจักษ์พยานหลักฐานเหล่านี้ค่ะคุณผู้ชมคะก็คงจะเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วนะคะว่านายก่อแก้วพิกุลทองและพวกนั้นมีความจงรักภักดีหรือไม่ และถ้าหากนายก่อแก้วมีความจงรักภักดีจริงสำนักข่าวทีนิวส์ค่ะก็ขอเรียกร้องให้นายก่อแก้วและแกนนำคนเสื้อแดงนั้นช่วยจัดการพฤติกรรมหมิ่นของพวกเว็บไซต์คนเสื้อแดงแล้วก็มวลชนที่มีพฤติกรรมเหล่านี้นะคะเพราะล่าสุดค่ะถึงขนาดล้อเลียนด้วยภาพแบบนี้ค่ะ หรือแม้กระทั่งกับพันตำรวจโททักษิณนะคะก็ควรที่จะช่วยอธิบายความสัมพันธ์กับนายจักรภพเพ็ญแขผู้ที่มีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทยอย่างชัดเจนว่าไปมีความสนิทสนมกับภาพจากภาพที่ปรากฏแบบนี้ได้อย่างไร เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนะคะก็คงจะต้องถามไปถึงเจตนาที่แท้จริงของนายก่อแก้วล่ะค่ะว่าการออกมายืนยันถึงความจงรักภักดีมีเจตนาเคลือบแฝงหรือไม่และทนายก่อแก้วนั้นจริงใจจริงๆแล้วก็จะต้องแสดงให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมด้วยการปราบปรามบุคคลและกลุ่มคนเหล่านี้บุคคลที่มีพฤติกรรมคุกคามจาบจ้วงล่วงละเมิดที่มีอยู่อย่างต่อเนื่องณขณะนี้ให้จงได้ค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก